สวัสดีจ้า มื้อนี้น้องสลามียำมาม่าจ้า ยำมาม่ากับผักเฮา ผักเฮาสดๆจ้า ยำมาม่าแซ่บๆนัวๆจ้า แซ่บอีหลีจ้า แซ่บอีหลีเลย ขอบคุณที่กดไลค์กดติดตามมากๆจ้าจ้าพี่ๆ ทุกคนทุกกำลังใจนะจ๊ะ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องๆด้วยจ้า ฝากกดไลค์กดติดตามมากๆเลยจ้า วันนี้ก็มีเมนูยำมาม่าจ้า ผักสดๆ มีแตงมีมะเขือเปราะ ของเราวันนี้แซ่บๆ กินง่ายๆจ้า เมนูง่ายๆ เมนูยำ ยำมาม่า มาม่าแสนอร่อยของเรา ขอบคุณที่กดไลค์กดติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์มากๆเลยจ้า มาจ้า มากินยำมาม่ากับน้องจ้า กินกับยำมาม่ากับน้องซาร่าจ้า ขอบคุณที่กดไลค์กดติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์มากๆเลยจ้า สำหรับคลิปนี้ยำมาม่าจ้า ผักสด แตง มะเขือเปราะจ้า ขอบคุณที่กดไลค์กดติดตามมากๆเลย แวะเวียนเข้ามากินกันเลยจ้า สำหรับคลิปนี้ ยำมาม่า สำหรับคลิปนี้ไปก่อนละจ้า ขอบคุณที่กดไลค์กดติดตาม บ๊ายบาย